ยังมีหลานคนเล็กนะจะเจรนายเป็นรุ่นใหม่อีกนะ
ชกมวยทั้งบ้านเลยครับบ้านนี้
ครับ เจ้าดอกไม้จันทร์วันนี้ก็มาด้วยนะดอกไม้จันทร์
เริ่มแล้วครับ แล้วครับ
<laughs> กลับมาอีกครั้งรุ่นใหม่เป็นรุ่นใหม่ของสันติพ่อเมืองอุบล อ้าวผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศของ รายการมวยดีคำปลาไหลสว่างวีระวงศ์ยกที่หนึ่ง
ครับ คู่เอกหญิงครับคู่นี้ ชอบนักมวยจากพิบูลมังสาหารครับเล่นแดงครับ ชอบนักมวยจากอำเภอเมืองอุบลครับเล่นน้ำเงินครับคู่นี้
ขออนุญาตนะครับได้แจ้งประกาศไว้นะครับท่านผู้มีเกียรติที่จะขึ้นของพวงมาลัยในคู่ต่อไปนะครับขอให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ ท่านไพโรจน์บัวขาวท่านนิยมจันเวียงท่านสำริดศรีหนันท์ท่านวงเทพจันทเลิศท่านวินัยสมศรีท่านพงษ์พาสสาขาท่านอภิชาติกุลวงศ์ท่านณัฐพลแนนดี นะครับ ที่จะขึ้นของพวงมาลัยในคู่ต่อไปนะครับ เรียนเชิญเป็นเบื้องต้นให้ได้รับทราบไว้ก่อนล่วงหน้านะครับขอบพระคุณมากครับ
มาดูความมันกันต่อครับท่านผู้ชมครับบนเวทีตอนนี้ก็มาถึงเอกหญิงแล้วครับ ยกสยามสบริสุทธิ์แดงครับจากพิบูลมังสาหารครับ เพชรดวงดาวเอาดี้จากอำเภอเมืองอุบลราชธานี
รุ่น50 กว่ากิโลนะคะใจพี่ใจน้องนะ
ครับ
สองสาวสวยเนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไงละความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ก็ หลายท่านหลายคนก็ติดตามนะ ต่อจากคู่นี้ไป มังกรเพชร ยอดอาวุธนะคะ แล้วก็จะไปที่รถบัสกับเอ็กตร้า หลังจากนั้น ไปเก็บตกทางด้าน ไฮ โซ่กับรถเก๋ง ไฮโซ่กับรถเก๋งก่อน แล้วก็จะมาที่มังกรขาวก้องเพชรเล็กแล้วก็จะไปพลอยสยามกับลมหวน ต่อ10 ทิศบัญชนะ ตีเล็กเพชรเมืองใต้ ตามนั้นนะคะตามนั้นเตรียมไว้เลยคู่สำคัญสำคัญ มีทุนการศึกษาแจ้งมานะคะแต่ละคู่แต่ละคู่ที่เรา แจ้งไป นี่คือบรรยากาศของศึกมวยมันวัน บุญคำปาหลายมหากุศลกับพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทองดำโคตรพงษ์ท่านกำนันจิรพันธ์แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวคำปาหลายทุกคน ร่วมเป็นโปรโมเตอร์ผู้จัดนะ บนเวทีก็คือหยกสยามสบริสุทธิ์แดงน้ำเงินเพชรดวงดาวออุดดี้ คู่มวยก็เตรียมความพร้อมตามที่ดีเจจอยแจ้งไปนะครับมีทุนการศึกษาแจ้งมา ตอนนี้เอ็กตร้าคู่เอก มาที่เก่าใหม่ 11,000 11,000เด้อเจขวัญนะ ทีมงานรถบัส 11,000 นะคะเก็บมาเอ็กตร้าสิ่งยกอนง วางไว้ละ 11,000 คุณหมอเรา มานี่สองรอบก็เลยงงๆเนี่ย ครูมวยกำลังงงๆยกสอง เอกหญิงของเราคู่นี้ยกอยู่แล้วนะคะ หยกสยามนี่แดงน้ำเงินเพชรดวงดาว ดีกีค่ายดีค่ายดังทั้งคู่ทำมวยดีทั้งคู่ สำหรับสบริสุทธิ์ แล้วก็อาอุดดี้นะคะหรือว่าสันติอุบล
เก็บ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บก่อน เก็บเลยแทงเลยแทงเลย ไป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 เลย
ยกที่สองนะคะ
ใช่หรอ
หยกสยามแดงเพชรดวงดาวน้ำเงินคู่ต่อไปมังกรเพชรยอดอาวุธนะคะ แล้วก็จะไปที่ ไฮโซกับรถเก๋ง ด้านบนที่ตกค้างไว้ หลังจากนั้นเป็นมังกรขาวก้องเพชรเล็กพลอยสยามลมหวน10 ทิศพันชนะตีเล็กเพชรเมืองใต้เอาตามนั้นก่อนกันแล้วกันนะคะสำหรับคู่มวย
เอาไปเก็บเลย
รุ่นพี่นี่ก็แดงแล้วค่ะ รุ่นน้องน้ำเงิน
เอาละครับนี่ครับเพชรดวงดาวว่ายังไงครับวันนี้มาเจอหยกสยามครับ โคจรมาเจอกันที่สว่างวีระวงศ์ครับพิบูลกับอำเภอเมือง มาเจอกันตรงกลางพอดีครับ นี่เป็นมวยหญิงนะครับเป็นเอกหญิงครับ ต่อยกันเป็นคู่ที่10นะครับ11จะเป็นมังกรเพชรปอประสิทธิ์ครับคู่ต่อไปเตรียมพร้อมนะครับ กับยอดอาวุธศิษย์ B2 ยิมครับ
สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่จะขึ้นของพวงมาลัยในคู่ต่อไปนะครับเรียนเชิญไว้ก่อนล่วงหน้านะครับท่านไพโรจน์บัวขาวท่านนิยมจันเวียงท่านสำริดศรีหันนันท์ท่านวงเทพจันทเลิศท่านวินัยสมศรีท่านพงษ์พาสสาขาท่านอภิชาติกุลวงศ์และท่านณัฐพลแนนดี เรียนเชิญไว้ก่อนนะครับคู่ต่อไปนะครับท่าน รบกวนเรียนเชิญท่านขึ้นเป็นเกียรติของพวงมาลัยนักมวยคู่ต่อไปนะครับเรียนเชิญไว้ก่อนล่วงหน้าขอบคุณครับ
พรุ่งนี้กลางวันก็อย่าลืมนะครับไปที่บ้านห้วยหมากครับห้วยไผ่ ทางไปผาแต้มนะครับท่านผู้ชมครับ ออกจากสามแยกไปผาแต้มนิดเดียวนะครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ3 มีนา3 มีนาทางฝั่งบ้านกุศกรตะการพืชผลนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะไล่เลียงคู่มวยให้ได้รับทราบในส่วนของคู่สำคัญนะคะ
ครับ
ยกที่3นะคะบนเวที
แล้วก็อาจารย์สุดใจวันที่7นะครับก็อย่าลืมเช่นกันครับเดี๋ยว
บ้านทุ่งขุนใหญ่ค่ะ
ครับรายละเอียดเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับ
จ้า
ตอนนี้ก็จัดกันหลายๆอำเภอแล้วนะครับ น้ำยืนนาจะหลวยบุญทริก น้ำคุณนะครับ โขงเจียมมีจัดบ่อยครับโขงเจียม บวกด้วยหมัดครับ ยกสยามครับเจอเพชรดวงดาว วันนี้จะไปถึงดวงดาวหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ยกสยามนะครับจะให้คำตอบได้
ถือว่าเป็นนัดที่2ของสว่างวีระวงศ์นะคะพรุ่งนี้เราก็เจอกันที่บุงแมลงสว่างวีระวงศ์เป็นนัดที่3ในเดือนกุมภาพันธ์ของที่นี่สว่างวีระวงศ์นะคะ แล้วก็วันที่18มีนาแล้วก็25มีนา นั่นก็คือ2นัดในเดือนมีนาคมของสว่างวีระวงศ์ค่ะ ข่าวเปรียบมวยก็อย่าลืมนะคะค่ายมวยทุกๆค่าย26กุมภาพันธ์นำมวยไปเปรียบกันนะคะที่โคกสะอาดชก18มีนาโดยทีมงานท่านกำนันจิรพันธ์นะคะ ชก18มีนาเปรียบ26กุมภานี้นะคะ
ครับต่อยกัน5ยกนะครับ
5 ยกนะคะ
ยกสยามมากุ้นว่าต่อย3ยกคนละ
บอแล้วรุ่นเขาเอกเนี่ยยก เอกนะนี่เอกหญิงนะนี่
สำหรับคู่มวยนี้นะครับเป็นคู่เอกหญิงนะครับอันนี้ต่อย5ยกนะครับต่อย5ยก ระหว่างหยกสยามสบริสุทธิ์ พบกับเพชรดวงดาวออุดี้นะครับพิกัด51กิโลกรัมนะครับคู่เอกหญิงนะครับคู่นี้
นี่ครับ เพชรสายฝนนะครับมาให้น้ำครับ นี่ก็ตอนเด็กๆไปรายการซุปเปอร์เทนมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อยได้แชมป์ มวยสมัครเล่นโลกมาแล้วนะครับนี่เพชรสายฝนออูดี้ โอ้โหขึ้นบนครับก้านคอเลยครับ
โอ้โห
เพชรดวงดาวครับ
นี่พี่ละรุ่นพี่นะรุ่นพี่นะดาว
ดูครับ ขยับต่อครับนี่มาครับอาจารย์ชำนาญถาวรครับ จากภูเงินครับ ภูเงินนี่ศรีรัตนะ ยกสี่ครับยกทำคะแนนครับต้องออกต้องเร่งต้องทำให้ได้เยอะๆครับยกนี้
จากนี้ต่อไปก็คงจะเข้าสู่คู่มวยสำคัญสำคัญนะคะตามที่เราไล่เรียงไว้นะคะ
ทางด้านเพชรดวงดาววันนี้แกดักเตะดักต่อยด้วย ประเภทเอาคำใหญ่ๆว่างั้นเถอะ นี่ครับแข้งขวามาครับ แล้วก็รวบ ประเภทตีหัวเข้าบ้านแหละครับ ทำแล้วไม่ให้เอาคืนครับ อยู่ในช่วงยกที่4อยู่นะครับยังคงเดินต่อครับ พวกสยามเอาละครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูต่อยกสุดท้าย
จ้า ต่อไปก็ มังกรเพชรปอประสิทธิ์แจ้งยอดนะคะเจอกับยอดอาวุธสิทธิ์ปีชูยิม ต่อจากนั้นจะไปกันที่ไฮโซสิทธิ์สทหลิวเจอกับเก๋ง สายลมมันด่วน ถัดจากนั้นก็จะมาเป็นหน้าที่ของมังกรขาวกับก้องเพชรเล็กแล้วก็พลอยสยามลมหวน10ทิศวันชนะ ตีเล็กเพชรเมืองใต้
ครับ
ตามนั้นนะคะ
วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับตอนกลางคืนก็มาช่วยท่าน นายกวิทูลของเราครับที่บ้านบุ่งแมลงนะครับ คู่สำคัญก็แจ้งให้พี่น้องทราบแล้วนะครับ เอ็กตร้ามารับเงินรางวัลพิเศษคืนด้วยครับ น่าจะไปกลับที่ 20,000 นะครับคู่เอกครับ
ค่ะ
แต่ก่อนจะดูคู่เอกไปคู่มังกรเพชรกับยอดอาวุธก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
โอ้ หัวจิ้มหัวตำหัวสักขมำไปทั้งคู่ครับ เอาละครับเดินต่อยหมัดนะครับตอนนี้ยกสยามครับ หมัดปาฏิหาริย์หมัดพระเจ้า มีหรือเปล่าครับ หมัดเช็คบิน หมัดผีจับยัดมีไหม
มัด มีมาใหม่มีบ่ มัดมารวยคุยควง
เอาละครับ
<laughs>
มวยเก่าแล้วน้องจอย
ค่ะ
ก็อาจจะไม่มีมะรวยกวยควง ถ้ามวยใหม่นี่มี
มืออาชีพแล้วมืออาชีพแล้ว ถ้าใหม่ๆนี่มีแน่นอนมารวยคุยควง ยกสุดท้ายนะคะยกสยามสบริสุทธิ์แดง เป็นดวงดาวออุดีน้ำเงิน
เอาละครับคารวะรุ่นพี่ครับนี่เพชรดวงดาวครับ
ค่ะ
นี่คือความสวยงามของมวยไทยครับ
รอผลอย่างเป็นทางการบนเวทีสักครู่นะคะ
จันปีชาชาตรี ศิษย์เอกทวีชัยครับ เพชรดวงดาวออุดดี ครับดีใจด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับยกสยามเช่นกันครับ